ขนมไทยอะไรเอ่ย โห นี่มีดอกสีส้มด้วย ดอกสีม่วงก็มีดอกสีชมพูก็มี
สี ชมพูด้วย
มีทุกสี
ขาวก็มีทุกสีเลย
เขียวไหนสีชมพูมีทุกสีเลย
1 2 3
เอาจริงๆก็เล่นอันหนึ่ง
โอ้ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการขนมไทยอะไรเอ่ย
ที่มีขนมไทยแสนอร่อยมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนทุกเช้าวันอาทิตย์มาแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องๆ คนเก่งของเรา ทั้ง3คนชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวให้เพื่อนๆทางบ้านได้รู้จักกันหน่อยค่ะ
คนแรกเลยครับ
ค่ะ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทัตพัฒน์ครับ ชื่อเล่นสตังครับอายุ7 ขวบครับ
คนที่สองเลยครับ สวัสดีครับหนูชื่อเด็กชายทัศน์ใหม่กันทาชื่อเล่นชื่อน้องเหนืออายุ7 ขวบครับ ครับผม สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพุทธาสินีชิดชอบค่ะอายุ9 ขวบค่ะชื่อเล่นชื่อน้องโมจิค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวโพดและข้าวฟ่างแห่งชาติค่ะที่นี่เขาบอกกันนะว่ามีข้าวโพดที่หวานมากๆเลย พี่เฟย์พูดแล้ว อยากกินมากเลยค่ะน้องปั้นแล้วน้องๆ3คนเคยมาที่นี่กันหรือยังคะ
ยังไม่เคยค่ะ
แล้วหนูล่ะคะ
เคยมาแล้วค่ะเคยมาแล้วครับ
อ๋อแล้วข้าวโพดเขาหวานจริงหรือเปล่าคะ
หวานจริงค่ะ
แล้วอร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้โหแถมยังอร่อยอีกด้วยพี่เฟย์คะแล้ว ผู้ใหญ่ที่เรานัดไว้เขาหายไปไหนแล้วล่ะคะ
นั่นใช่พี่ทั้งสองคนที่กำลังเดินมาหรือเปล่าคะ
ไหนอะคะ
ไหนอะนั่นนะคะ
อ๋อนั่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็น่าจะใช่นะคะงั้นเดี๋ยวเราเดินไปสวัสดีพี่เขาดีกว่าไหมคะ
ไปเลยค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหวิ่งกันเลย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่ก็คือพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่พวกเรานัดไว้ใช่ไหมคะ
ครับถูกต้องครับพี่ชื่อกิติศักดิ์ศรียมพรเป็นเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะส่วนพี่มอสเป็นเจ้าหน้าที่วิจัยทำงานอยู่ที่นี่ค่ะ เด็กๆมากันแต่เช้าเลยนั่งรถมาตั้งไกลหิวกันไหมคะ
หิวค่ะ
ค่ะพี่ขอต้อนรับน้องๆด้วยอันนี้เลย ดื่มกันให้ชื่นใจเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวเอาหลอดด้วยเอาหลอดด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งกินค่ะเราพี่ชายด้วย
ทำท่าก่อน
อร่อยจังเลยครับอันนี้น้ำอะไรเหรอครับ
มันคือน้ำนมข้าวโพดค่ะที่ไร่ของเราผลิตเอง
ข้าวโพดมีน้ำนมด้วยเหรอคะ
มีสิคะ
นี่ทำมาจากข้าวโพดล้วนๆเลยเหรอคะสอนพวกเราทำหน่อยได้ไหมคะ
ครับสอนเลยครับแต่ว่าเด็กๆต้องไปช่วยกันเก็บฝักข้าวโพดมาก่อนนะเนี่ย
ได้สิคะ
ได้เลยค่ะ
หนูพร้อมจะเก็บอยู่แล้ว โอ้โหงั้นเดี๋ยวเราไปปลูกข้าวโพดกันเลยดีกว่า
พวกเราพร้อมไหมพร้อมค่ะ
โอ้โหถ้าพร้อมแล้ว
เราลุยกันเลย
ไป ฝั่งนี้เลยครับฝั่งนี้เลย
ไปครับ
ฝั่งนี้เลยครับ
ไปเลยค่ะ
ลมแรงมากๆโอ๊ย
ลมแรงลมแรง
โอ๊ยเห็นข้าวโพดแล้วค่ะเห็นข้าวโพดแล้ว
ครับนี่นะจะถึงอยู่แล้วอยู่ตรงนี้เอง
ทำไมไร่ข้าวโพดมันกว้างจังเลยอะคะแล้วอย่างนี้เนี่ยพี่กิติศักดิ์จะดูแลไหวเหรอคะ
ครับไหวสิครับเพราะว่าข้าวโพดเรามีการวางแผนปลูกเรื่อยๆทั้งปีเราไม่ปลูกทีเราเยอะๆครับคือขั้นแรกก็มีการไถ
อืมค่ะ ค่ะ
ดะไถพรวนแล้วก็ชักร่องแล้วปลูกตามร่องเลยนะครับใช้เม็ดปลูกตามร่อง
ต้องขุดดินแล้วก็วางเมล็ดใช่ไหมครับ
ครับอย่างนั้นเลยครับใช่อย่างนั้นเลยครับครับเด็กๆเคยเห็นต้นข้าวโพดมาก่อนหรือเปล่าครับ
เคยค่ะ
เคยเห็นที่ไหนเอ่ยแถวเหนือล่ะ
ห นูก็เห็นจริงในบ้านผมปลูกด้วยล่ะค่ะ
โอ้
โอ้ปลูกด้วย
แล้วหนูก็เห็นที่นี่ด้วย
ที่ไหนเอ่ยที่นี่อ๋อที่นี่นี่เองครับ
หนูเคยมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วใครเคยเห็นข้าวโพดมีสีอะไรบ้างครับรู้ไหม
สีม่วงสีขาวสีเหลือง
สีเหลืองสีม่วง
สีขาวหนูละครับ
สีขาว สีอะไรครับ
แล้วก็
เห็นสีอะไร
สีดำครับ
สีดำ
โอ้เห็นสีดำด้วยโอ้ แต่ว่าวันนี้นะเราจะพากันมาเก็บตรงนี้เป็นสีเหลืองทอง
แล้วข้าวโพดไปปลูกที่บ้านได้ไหมคะ
ปลูกได้ครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะถ้าเราปลูกน้อยเกินไปเขาจะผสมเกสรไม่ดีต้องปลูกเยอะๆถึงจะได้ผลดี
รอบบ้านเลยเหรอคะ
ได้ครับประมาณสักหนึ่งงานขึ้นไปถึงจะได้ผลดี
โอ้โห
มีใครรู้จักวิธีเก็บข้าวโพดหรือยังครับ
ยั
รู้จักกันหรือยัง
งค่ะ
ว่าจะเก็บยังไงอ้าวเก็บยังไงน้อง
ยังค่ะ
ต้อง
เจะเก็บยังไงครับไม่รู้
แบบว่าดึงออกจากต้นก็พอหรือว่าต้องใช้มีดตัด
หรือว่าเขาใช้ดึงมือเปล่าอะครับ
ได้ดึงมือเปล่าก็ได้แล้วน้องโมจิ
แล้ว หนูว่าใช้มือดึงหรือใช้แรงดึงให้มันออกให้ได้อะค่ะต้องใช้แรงเยอะๆเลยอะ
อ๋อที่น้องๆพูดมาเนี่ยถูกต้องทั้งนั้นเลยแต่ว่าวิธีเก็บในไร่ของเราเรามีวิธีเก็บ
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวพี่จะ มีอุปกรณ์ให้น้องๆได้สาธิตการเก็บเลย ถุงมือคนละคู่ก่อนแล้วกัน ถุงมือก่อนละคู่
ให้น้องก่อนเลยค่ะ
นะครับใส่ถุงมือก่อนคนละคู่แล้วกันครับ
อุ้ย หมวกจะปลิวตลอด
ได้ขอบคุณค่ะ
เราใส่ถุงมือกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย
ครับงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกันได้เลยครับแล้วตามพี่มาเลยครับมาตรงนี้เลย
นี่มาเลย โอ้ มาเลยค่ะ
นะครับ เห็นไหมฝักข้าวโพดนะฮะ ฝักเขาจะใหญ่นะครับฝักจะใหญ่ขึ้นแล้วก็ที่สำคัญตรงปลายฝักตรงเนี้ยเขาจะมีไหมจากสีเหลืองอ่อนๆกลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม
แบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ฝักนั้นก็ใช่ฝักนี้ก็ใช่นะครับ
หนูเห็นเป็นสีเหลืองแต่ทำไมมันเป็นสีเขียวล่ะ
ฝักจะสีเขียวอย่างนี้อยู่ครับ ใช้ได้คือฝักใหญ่
แล้วค่อยเอามาแกะใช่ไหมครับ
ไหมสีน้ำตาลเข้มครับเมื่อเรามือจับบีบตรงนี้ดูที่ปลายฝักมันจะนิ่มมือ
โอ
เพราะไห
้
มข้าวโพดมันแห้งแล้วพร้อมจะเก็บเกี่ยวได้เลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรารีบไปเก็บกันเลยดีกว่าไหมคะไปก่อนตื่น
ครับดีฮะ ได้แล้วใส่ตะกร้าพี่ถือตะกร้าไว้
ได้แล้ว
นี่มีอีก
มาเร็ว
เจอแล้ว
เฮ้ยบิดค่ะบิดบิดบิด
อะไรครับ
เข้ามาเลยค่ะน้องโมจิช่วยกันหน่อยดีป่ะเนี้ย
เก็บปลูกข้าวโพด
เก็บไม่ยากใช่ไหมครับเก็บไม่ยาก
ง่ายๆเลย
ดีแล้ว
ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ครับ
ง่ายๆเลย เยอะแล้วค่ะนี่ค่ะพี่เฟย์วางไว้ตรงนี้เลย
เร็วนี่
ใหญ่
โอ้ฝักใหญ่เลย
นี่ฝักใหญ่
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย อุ้ยได้แล้ว
อีกนะ เก่งจังเลย
ฝั่งเราต้องชนะเหนียวเหนียว
ครับเด็กๆเราเก็บได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับงั้นเราไป ทำน้ำนมข้าวโพดได้แล้วนะครับ
ได้ค่ะ
อุ้ยได้แล้ว
นี่เราก็เก็บได้เยอะพอสมควรแล้ว
ครับครับได้เยอะแล้ว
ได้เยอะมากเลย
ครับแล้วไปที่โรงงานผลิตน้ำนมข้าวโพดนะครับ
น่าจะเยอะมากนะ
เราไปทำน้ำนมข้าวโพดกันต่อ
ถ้างั้นเราเริ่ม
ยกมือ
ยก
ของงานของเราใช้ได้ไหมคะ มาเลยค่ะ
ถึงแล้วเด็กๆนี่ไงมาถึงพี่มอสแล้วพี่มอสให้พี่มอสทำน้ำนมต่อ
วางก่อน
วางก่อนนะคะ
เหนื่อยมากเลย
เอาวางนะ
เหนื่อย
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่กิติศักดิ์มากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับข้าวโพดหวานมากขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
โอ้โหข้าวโพดเก็บกันมาเยอะแยะเลยนะคะเหนื่อยกันไหมเอ่ย
นิดหน่อยค่ะเพราะเรามีความสามัคคีมันเลยเก็บได้เยอะขนาดนี้นะคะ
นิดหน่อยค่ะ แล้วข้าวโพดที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยค่ะต้องเอาไปทำอะไรแล้วต้องเอาไปไว้ที่ไหนคะเพราะว่ามันเยอะมากๆเลย
จริงๆข้าวโพดทำอะไรได้หลายอย่างนะคะตั้งแต่ของกินของใช้แต่วันนี้พี่มอสจะพาน้องๆไปทำน้ำนมข้าวโพดกัน
น้ำนมข้าวโพดเหมือนเมื่อตอนเช้าที่พวกเรากินไหมคะ
ค่ะอยากกินกันอีกไหมเอ่ย
อยากกินค่ะแหมท้องมันร้องค่ะกินขวดเดียวคงไม่พอนะคะเนี่ย สงสัยคงต้องเติมพลังแล้วค่ะแล้ววิธีทำยากไหมคะเดี๋ยวปันจะเอากลับไปทำที่บ้านด้วยค่ะ
พี่มอสจะพาไปทำแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปล้างมือกันให้สะอาดก่อนแล้วมาเจอกัน
ดีเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกเรามานะคะ
ค่ะ
แล้วข้าวโพดนี่ต้องไปล้างไหมคะ
ค่ะ
ต้องเอาไปล้างไป น้องสองสามมา ย
ประเทศไทยมีการปลูกข้าวโพดมาช้านานแล้วนะครับ ประโยชน์ของข้าวโพดก็มีมากมายเหลือเกินครับ นอกจากกินเป็นฝักๆแล้ว ก็สามารถนำมาแปรรูปเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารได้ ลำต้นและใบนำมาใช้ทำกระดาษ กระดาษอัด ซังข้าวโพด ก็ใช้ทำจุกขวด กล้องยาสูบและเชื้อเพลิง และยังนำไปทำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่สำคัญได้อีกมากมายเลยละครับ
สำหรับขั้นตอนในการทำน้ำนมข้าวโพดนะคะ
ค่ะ
เราก็เริ่มจากเอาข้าวโพดที่ผ่านการปอกเปลือกและล้างทำความสะอาดแล้วมาฝาน
ค่ะ
นี่นะคะ
ก็จะได้มาเป็นตัวนี้
ก็จะได้มันเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ข้าวโพดลงไป
ค่ะ
ให้น้องๆช่วยพี่
เทเลยครับ
เนาะ น้องเฟเทน้ำลงไปก่อนค่ะ
เทน้ำลงไปก่อนพี่เฟยระวังนะคะ
เท เทนิดเดียวเหรอคะ พอไหมคะ
เทไปหมดเลยค่ะเทหมดทั้งเหยือกเลย
พี่เฟยระวังนะคะ
ค่อยๆใส่นะครับระวังกระเด็น
ระวังนะ เบาๆนะเบาๆเบาๆ เก่งมากค่ะ
เทประมาณไหนครับ
หมดเลยครับ
หมดเลยครับเก่งมาก
เทอีกเทอีก
เทหมดเลยมา
มือไขว้กันเลย
เดี๋ยวช่วยพี่เติมเกลือนิดนึง
ค่ะเติมเกลือค่ะ
เอานิดเดียวพอนะ
ค่ะ น้องคนไหนจะทำดี
น้องสตางค์
เติมเกลือแล้วกัน
เอาเกลือนิดหน่อย
หมดเลยหรือเปล่าล่ะครับ
เติมเกลือนิดหน่อย
มือล้างแล้วใช่ไหมครับ
ล้างแล้วค่
ล้างแล้วค่
มือ
ะ
ะ
จิบๆลงไป
นิดหน่อยนิดหน่อยเทประมาณนิดนึง
อีกนิดนึง
นี่
เอาไปอีกลงไปอีกนิด
ก็คือให้มันรู้รสชาติของความเค็มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ให้มันมีความหวานความเค็ม ค่ะ
ผสมกัน
ใช่ใช่ใช่ครับ คนหน่อยคนหน่อยให้มันทั่ว
ระวังนะคะ
ระวังน้ำร้อน
พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับปิดฝา
โอ้ยสีมันก็จะขุ่นๆ
ใช่ค่ะแต่พอข้าวโพดสุกแล้วมันก็จะเปลี่ยนสี
ถ้าเกิดเราทำน้ำนมเยอะๆเราจะทำยังไงเหรอคะ
ก็ของพี่นะคะทำกันเป็นอุตสาหกรรมโดยใช้เครื่องค่ะเพื่อจะแยกเมล็ดกับเปลือกกับซังมันออกไปหลังจากนั้นเราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนก็เอาเมล็ดข้าวโพดใส่ลงไปหลังจากนั้นรอให้ข้าวโพดสุกก็คือใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เราก็บรรจุขณะร้อนแล้วก็เอาไปแช่เย็นทันทีเป็นการช็อกเชื้อ เด็กๆลองมาดูกันสิคะว่าข้าวโพดของเราที่ต้มไว้สุกกันหรือยังเอ่ย
ระวัง
เดี๋ยวพี่มอสเปิดฝาดูก่อนเนาะอู้สุกแล้วข้าวโพดเปลี่ยนสีแล้วค่ะ
พี่มอสทำไมถึงมันมีฟองด้วยล่ะคะ
ก็มันเดือดไงครับข้าวโพดเดือดก็มีฟองไงครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำการปั่นน้ำโอเค
ค่ะได้เลยค่ะ
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวพี่มอสเป็นคนทำเองดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ถอยหลังมาให้พี่มดหน่อย
เดี๋ยวน้ำร้อนดู
เดี๋ยวเราค่อยทำขั้นตอนอื่นนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันร้อนอยู่
ถ้าตอนนี้มันร้อนอันตรายต้องระวังด้วย
ให้ผู้ใหญ่ทำเท่านั้น
ใช
ใช่่
เก่งมาก
ถ้าน้องเหนือไปทำทานที่บ้านน้องเหนือต้องให้คุณแม่ช่วย
นี่
หรือว่าคุณพ่อก็ได้
ใช่ครับ
อันนี้ปิดไฟเลยไหมคะ
ปิดได้เลยค่ะ
อันนี้ปิดละค่ะปั้น
เอาเหรอคะ อ๋อค่ะ
โอเค ช่วยพี่ถืออันนี้นิดนึง
ได้ค่ะ
ระวังครับ
ช่วยพี่เขี่ยหน่อย
ก็เอาน้ำออกใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วน้ำนมข้าวโพดมีประโยชน์ยังไงเหรอคะ
ก็ในน้ำนมข้าวโพดนะคะก็จะมีวิตามิน A
ค่ะ
ซึ่งอยู่ในรูปของเบต้าแคโรทีนซึ่งดีต่อสายตาช่วยป้องกันการเสื่อมสภาพของสายตาแล้วก็นอกจากนั้น น้ำนมข้าวโพดยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีไขมันต่ำทานแล้วไม่อ้วนด้วยค่ะ
โอ้โห ค่ะแล้วขั้นตอนต่อไปเราทำไง
เราจะทำการปั่นค่ะเดี๋ยวน้องเฟ
น้องปั้นค่ะ
น้องปั้นช่วยพี่เปิดฝา
ใครอยากปั่นบ้าง
โอ้โห
โห
ขั้นตอนนี้ทำได้เนาะ
ได้ถ้างั้นสลับกันปั่นกันละกันโอเคไหมทีละครั้ง
เนาะ
ปิดฝาค่ะ
ฝาค่ะ
ต้องปิดต้องกดฝาไว้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูกดค่ะ
โอเคใครจะเป็นคนกด
กดเลยกดเลย เอาไหมคะนิดนึงอีกนิด
พอแล้วค่ะพอแล้ว
พอแล้ว
นี่ค่ะเปิดเลยนะคะ
เปิดเลยค่ะเดี๋ยวพี่ช่วยยกออกเนาะ
ค่ะ
โอเคอ้าวใครจะช่วยพี่ร่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
แล้วอย่างนี้นี่เติมน้ำทีหลังได้ไหม
นะอย่าเพิ่งนะ
ได้ค่ะจริงๆตามสูตรของพี่ก็คือไม่ใช่สูตรแบบนี้แต่ว่าน้องๆทำกันเองที่บ้านก็เราปรับเปลี่ยนได้อะค่ะ
ค่ะ นี่ทุกคนช่วย
ใครจะช่วย
ช่วยกันลั่นช่วยกันลั่นช่วยกันช่วยกันร่อนเลยครับร่อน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 
ไปไหม
ค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เสร็จแล
เสร็จแล้วก็ความหวานก็ขึ้นกับน้องๆอะค่ะว่าน้องๆอยากทานหวานมากทานหวานน้อยเราก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเดี๋ยวเราใส่ลงไปสักนิดนึงก่อนเนาะแล้วให้เ
้ว ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่เขาเทก่อนนะครับ
ด็กๆชิมกัน
ได้ชิมด้วย
มันคล้ายๆไข่ที่กำลังดีอยู่เลยอะค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวช่วยพี่เอาใส่ขวดดีกว่า
เทใส่เหยือกก่อนไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
มาน้องปั้น
ค่ะ ระวังนะคะพี่เฟย์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หกไหม
โอเคอยู่ค่ะโอเคอยู่ค่ะพี่เฟย์ เทไปเลย
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาปิดฝากันก่อน
ปิดฝา ค่ะ
โอเคเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพื่อเป็นการถนอมอาหารแล้วก็ยืดอายุการเก็บให้มันนานขึ้นเราก็บรรจุขณะร้อนแล้วก็เอาไปแช่เย็นทันทีเป็นการเรียกว่าการคูลลิ่งเป็นการช็อกเชื้อที่มันอาจจะหลงเหลืออยู่ในขวดของเราแล้วก็จะจุ่มในลงในน้ำเย็น
จุ่มลงไปเลย
ค่ะ
แต่เราต้องปิดฝาให้แน่น
ปิดฝาให้แน่น
จุ่มลงไปเลยขวดสุดท้ายแล้ว
หมดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราก็ทำ
ไม่เป็นไรเนาะ
รอให้น้ำนมรอเย็น
ใหม่ก็ได้
ค่ะพี่เฟย์คะวันนี้เราก็ได้กินข้าวโพดต้มกับน้ำนมข้าวโพดแล้วนะคะแล้วพี่เฟย์ว่า ข้าวโพดนี่มันสามารถนำไปทำขนมไทยได้ไหมคะ
ได้นะคะน้องปั้น
จริงค่ะพี่รู้จักคุณป้าคนหนึ่งที่เขาทำขนมไทยอร่อยมากเดี๋ยวเราไปหาคุณป้าคนนั้นกันดีกว่าไหม
ดีเลยค่ะ
ดีค่ะ ถ้างั้นไปกันเลยค่ะ ไปทางไหนคะ ไปทางนี้อ้าวไปเลย
ขนมไทยอะไรเอ่ย
เด็กๆนี่ไงคะคุณนาเจี๊ยบที่ทำขนมไทยเก่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นพี่มอสขอส่งน้องๆทำขนมไทยกับคุณนาเจี๊ยบตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ไหนคะเด็กคนไหนคะที่อยากรู้ว่าข้าวโพดทำอะไรได้มั่งเอ่ย
น้องปั้นค่ะ
แต่วันนี้เดี๋ยวนะเจี๊ยบจะมีขนมเสนอก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นวุ้นน้ำข้าวโพดนะคะที่เมื่อเช้าได้ทานกันที่ข้างหน้าแต่เรามาแปลเป็นวุ้นค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นทอดมันข้าวโพด
ทอดมันข้าวโพด
อันนี้ก็จะเป็นขนมแกงบวชข้าวโพด
แกงบวช
ค่ะเต้าส่วนข้าวโพด
เต้าส่วนข้าวโพด
แล้วก็อันนี้จะเป็นสาคูถั่วดำ
สาคูถั่วดำ
ใส่ข้าวโพดด้วย
ใส่ข้าวโพดใช่ไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นสาคูเปียกข้าวโพดเดี๋ยวคุณอาเจี๊ยบเนี่ยจะให้เด็กๆนะคะชิมขนมไทยดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง
เรื่องถนัดเลยนะ
ค่ะงั้นก็รับอาวุธเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะใครอยากชิมอะไรคะตักทานเลย
ใครอยากชิมอะไรเลือกเอาเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เลยได้เอาไม่ใช่ เดี๋ยวพี่เฟย์รอน้อง อ้าว ก็อร่อยดีนะคะ
นอกจากขนมตรงนี้แล้วนะคะและเจี๊ยบจะมีขนมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขนมเป็นขนมข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดนะคะเดี๋ยวจะให้เด็กๆเนี่ยเป็นคนทำกันเดี๋ยวจะตั้งให้เลยค่ะทางนี้เลย
โอ้โหงั้นดีเลยงั้นเดี๋ยวเรามาทำข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดกันเลยดีกว่าเพราะว่าน้องปันอยากเห็นหน้าตา
เราก็จะมาดูส่วนผสมของขนมนะคะ อันดับแรกเราก็จะต้องมีข้าวเหนียวเคี่ยวงูนะคะอันนี้ก็ต้องค่ะต้องแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนนะคะ
หนึ่งคืน
ค่ะ1 คืนแล้วเอามาซาวล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็มีน้ำสะอาดอีก1เหยือกใหญ่อันนี้สำหรับไว้สำหรับต้มข้าวนะคะแล้วก็จะมีเกลือป่นเล็กน้อยไว้ทำหน้ากะทิค่ะ น้ำตาล
น้ำตาล
กะทิสด
กะทิ
เป็นหัวกะทิใช้เป็นหัวกะทิ
โอ้ยแสดงว่าต้องรู้ว่าจะถามอะไรแน่
ใช้เป็นหัวกะทินะคะแล้วแป้งเนี่ยจะมี2 อย่างแป้งนี้สำหรับทำให้ข้าวเหนียวเปียกเป็นข้าวเหนียวเปียกก็คือทำให้มันหนืดขึ้นนิดนึงนะคะจะมีแป้งข้าวเยม่อมแป้งมันอันนี้ก็คือวิธีการทำคือเรานำข้าวเหนียวนะคะกับน้ำมาใส่แล้วต้มนะคะแล้วก็ค่อยๆคนให้ขึ้น
แล้วทำไมถึงต้องต้มด้วยล่ะคะ
ถ้าไม่ต้มก็ไม่ได้เป็นข้าวเหนียวเปียกเพราะว่าข้าวเหนียวก็คือต้องออกแฉะนิดนึงค่ะอันนี้ก็จะเริ่มขึ้นแล้วเราจะเบาไฟสำหรับขั้นตอนนี้ควรจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ถ้าอยากทำนะคะเพราะว่าอันตรายอยู่กับไฟนะคะ
ขอหนูลองคนได้ไหม
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะทางนี้เลยจ้ะ
แล้วอย่างนี้ทำไมน้ำมันเหนียวเหนียวอะคะ
คะเป็นจากยางของข้าว
คนนี้
ค่ะถึงจะเหนียวและข้าวกำลังเริ่มบานตัวแล้วเห็นไหมคะข้าวกำลังเริ่มแตกตัวแล้ว
ยังไง
สังเกตจากข้าวเริ่ม จากเป็นเม็ดแข็งๆเริ่มแตกตัวเห็นไหมคะค่ะแล้วเดี๋ยวเราเหลืออีกนิดนึงใช้เวลาอีกสักนิดนึงค่ะเราจะคนเบาๆเชิญเลยครับน้องเหนือ คนเบาๆนะครับดีครับ นะครับ
โอ้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเหมือนข้าวเหนียวที่เรากินไก่ย่างเลยครับ
ก็แล้วแต่เขาใช้ครับใช้ได้เหมือนกันครับบางที่เขาก็นิยมใช้แต่ข้าวเหนียวเที่ยงงูราคาจะแพงหน่อยนึงนะคะตอนนี้ข้าวเราเริ่มบานตัวแล้วนะคะเห็นไหมคะน้องปั้นคะน้าเจี๊ยบขอข้าวโพดค่ะใช่ค่ะจานนั้นเลยค่ะคุณค่ะ
ส่งให้
ค่ะเดี๋ยวให้น้องเหนือตักข้าวโพดใส่ก่อนนะครับใส่ลงไปทีละ1ชิ้นครับผม
เลยไหมคะ
ได้เลยได้เลย
หยิบเลยดีกว่าครับแล้วค่อยๆใส่นะคะ
ค่อยๆใส่ครับทีนี้ ก็คนให้แตกตัวให้ออกเป็นชิ้นๆเล็กๆแล้วจะสวยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวใส่สัก2ชิ้นก็พอครับ ตักเผือกใส่หน่อยนึงลูก
แล้วนี้เราต้องเบาไฟชะลอก่อน
ค่ะชะลอไฟค่ะเพราะว่านี่เริ่มบานแล้วเดี๋ยวเราจะใส่น้ำตาลแล้วพอใส่น้ำตาลเราก็จะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
นะคะ
เดี๋ยวให้
ถ้าไม่ได้ใส่
น้องผู้หญิงใส่เนื้อมะพร้าวหน่อยค่ะลูก
คงจะเป็นข้าวต้มไปเลยนะคะเนี่ย
เนื้อมะพร้าวมันแปลกๆอะคะ
ค่ะนี่เนื้อมะพร้าวอ่อน
มันเหมือน
ใช้มะพร้าวอ่อนจะหอมไม่ค่ะใช้อันนี้จะหอมกว่าทานง่ายกว่านะคะ น้องปั้นนะเจี๊ยบขอน้ำตาลค่ะ
เดี๋ยวน้องเหนือส่งให้
ขอบคุณ
เจี๊ยบเลย
เดี๋ยวเราใส่น้ำตาลนี้นะคะเดี๋ยวน้องเปคนนะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำตาล
ช่วยให้ข้าวนี่หวานขึ้นค่ะแล้วก็เงาขึ้นด้วยค่ะข้าวค่ะสูตรของขนมคือคนทางไหนไปทางนั้น
มันจะได้เข้มข้น
ใช่ค่ะถ้าเราอยากจะให้เหนียวขึ้นเราก็จะใส่แป้งนะคะวิธีการผสมแป้งเดี๋ยวขอแป้งด้วยค่ะ
แป้งทั้ง
สองอย่างเลยค่ะ นะคะเดี๋ยวอันนี้นะคะ2ช้อน2ต่อ1ก็คือเท้าเยม่อมเนี่ย2ค่ะอันนี้1ค่ะ
หนึ่งใหญ่ๆเลยป้าเจี๊ยบทำขนมไทยมานานแล้วเหรอคะ
ค่ะตั้งแต่รุ่นเท่าตัวน้องนี่แหละค่ะคุณแม่เริ่มจับทำแล้วค่ะแม่เจี๊ยบก็รับมาเรื่อยๆเดี๋ยวขอน้ำด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะน้ำ
ระวังนะครับ
อุ้ยหนักนะครับ
ทุกวันนี้นะเจี๊ยบก็ยังต้องทำเองนะคะแล้วก็ออกไปสอนคนอื่นเขาด้วยถ้ามีโอกาสค่ะพอแป้งเนี่ยเราผสมนะคะเราก็คนให้เขาละลายให้เข้ากันนะคะเพื่อจะให้เขาหนืด
แล้วอย่างนี้ทำไมเราไม่ผสมลงไปในนั้นเลย
ไม่ได้ค่ะถ้าเกิดว่าเราใส่ลงไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ข้าวเหนียวเปียกเราคงไม่เป็นเปียกแน่คงเป็นก้อนไปก่อน <laughs> ไม่เป็นข้าวเหนียวเปียกน้องเฟคนค่ะเททีละนิดค่ะแล้วน้องเฟคนค่ะ ค่ะเดี๋ยวใส่อีกนิดนึงคนเลยค่ะ
น้ำไหมครับผมอยากกินแล้วครับ
ครับได้เลยครับเสร็จแล้วครับนี่เรียบร้อย
เสร็จแล้วเหรอคะเนี่ย
ค่ะเสร็จแล้วเหนียวแล้วเห็นไหมคะ
แล้วกะทิใส่เมื่อไหร่ครับ
ค่ะเดี๋ยวกะทิเราจะใส่หลังจากนี้นะคะเดี๋ยวเราจะตั้งกะทิก่อน
ค่ะ
เด็กๆถอยหน่อยนะคะ
ถอยค่ะ
ค่ะ นี่ก็ข้าวเหนียวเปียกเราเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปเราก็จะทำกะทิไว้สำหรับราดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราขอมาใช่ค่ะขอด้วยค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ก็ต้องตั้งหม้ออีกใช่ไหม
ก็ต้องตั้งหม้อค่ะแล้วก็กะทิเนี่ยใส่ในหม้อเลยนะคะหมดเลยนะคะ
มาดูตรงนี้มา
มาดูตรงนี้มาดู
แล้วเราก็เคี่ยวนะคะนิดนึง
ไม่เห็น โอเค เก่งมาก
นะคะ
เห็นไหมเห็นไหมถ้าไม่มองไม่เห็น
อันนี้เราใช้หัวกะทิจะเข้มข้นเราไม่ต้องใช้หางเพราะว่าเราไว้ราดข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ
ตรงไหนคือหัวกะทิแล้วก็หางกะทิครับ
ครับหัวกะทิก็คือเนี่ยครับจะเป็นเนื้อมันๆโดยที่ไม่มีน้ำผสมแต่ถ้ามีน้ำผสมเจือจางเขาก็จะเรียกว่าหางกะทิครับเดี๋ยวขอเกลือด้วยค่ะ
เกลือนะคะ
ค่ะ
กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะใส่นิดหน่อยนะคะระวังนะคะมันร้อนนะคะลูกอันนี้จะใส่แค่นิดนิดหน่อยค่ะใส่มากไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะเค็มเกินไประวังนะคะร้อนนะคะ
เอาช้อนไหมคะ กระเด็นด้วยถ้าใส่เยอะเกินไปจะเค็ม
กำลังเดือดแล้ว เค็มมากลูกจะเค็มเขาจะใส่ให้เค็มแค่ปลาแรมปลาแรมก็คือเค็มนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะยกลงนะคะ
ถ้ากินน่าจะอร่อยนะครับ
ครับเดี๋ยวงั้นน้องสตางค์ก็เตรียมถ้วยได้เลยครับเดี๋ยวป้าจิ๊บจะตักให้ค่ะคนละหนึ่งถ้วยนะคะ
หนูจะตักเองครับ
ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ระวังร้อนนะครับ เพราะว่านี่ยังอุ่นๆอยู่เลย
ตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัยชีวิตความเป็นอยู่ของทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือดั้งเดิมก็ทำแต่นาข้าวเหนียวส่วนภาคกลางทำแต่นาข้าวหุง หรือที่หุงให้เจ้านายกินที่เรียกว่าข้าวเจ้านั่นแหละครับต่อมาการคมนาคมสะดวกมากขึ้นจึงมีการค้าขายแลกเปลี่ยนเจริญขึ้นข้าวเหนียวของคนภาคเหนือก็มาแลกเปลี่ยนกับข้าวเจ้าของคนภาคกลาง เมื่อชาวภาคกลางยังนึ่งข้าวเหนียวไม่เป็นเพราะไม่คุ้นกับการกินข้าวเหนียวจึงได้นำข้าวเหนียวมาหุงแบบข้าวเจ้าจนเละแล้วก็แฉะไปหมดเลยล่ะครับชาวบ้านภาคกลางจึงแก้ด้วยการแปลงข้าวเหนียวเป็นของหวานทั้งเม็ดแฉะแฉะเปียกๆต้มน้ำให้งวดแล้วใส่น้ำตาลจนกลายเป็นที่มาของขนมหวานประเภทข้าวเหนียวเปียกยังไงล่ะครับ
เดี๋ยวทุกคนก็ชิมฝีมือตัวเองนะคะวันนี้
ค่ะวันนี้น้องเหนือรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับพี่เฟย์แล้วก็พี่ปั้น
สนุกได้ความรู้และอีกอย่าง ได้ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยด้วยครับ
โอ้โห เก่งมากเลย แล้วน้องสตังค์ล่ะคะ
สนุกแถมได้กินนะครับแล้วก็ได้มีความรู้แล้วก็สนุกไปกับการทำอะครับ
แล้วน้องม.4 ล่ะคะ
หนูว่า เอาสูตรนี้ไปทำต่อให้ลูกๆหลานๆทำแล้วก็อร่อยดีนะคะ เจ๋งมากๆเลยรายการขนมไทยอะไร
ค่ะ
โอ้
เอ่ยที่สุดเลย
น่ารักจริงๆเลยนะคะถ้างั้นพี่เฟยว่าเราชิมกันเลยดีกว่าค่ะ
พี่เฟย์น้องโมจิเขาไม่สนใจใครแล้วอะตอนเนี้ยเขากิน
หนึ่งถ้วยละ
โอเคงั้นเอาหมดแล้วหมดกันแล้วเอา
เอาพี่เฟยบ้าง
ตอนนี้หนูไม่ค่อยอยากชิมเดี๋ยวหนูค่อยมีชิมมั่งก็ได้
เราตามด้วยค่ะ อันนี้นี่คือต้องคนก่อนหรือว่า
ค่ะ
ส่วนประกอบของข้าวเหนียวเปียกข้าวโพดมีดังนี้ครับข้าวเหนียวเคี่ยวงู1กิโลกรัมหัวกะทิครึ่งกิโลกรัมเกลือ1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1กิโลกรัมน้ำ2ลิตรแป้งมัน1ช้อนโต๊ะแป้งเท้ายายม่อม2ช้อนโต๊ะ ข้าวโพด 3-4 ฝัก
น้องๆอร่อยกันไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยเราต้องขอบคุณคุณน้าใจดีนั่นก็คือคุณน้าเจี๊ยบที่มาสอนพวกเราทำขนมไทยแสนอร่อยในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ปั้นกับพี่เฟย์ต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง3คนมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอ
ค่ะ
บคุณครับ
แล้วก่อนจะกลับนะมาเขียนสมุดเยี่ยมเยียนให้กับพี่ปั้นกับพี่เฟย์ด้วยบรรยายความรู้สึกว่าประทับใจอะไรแล้วก็ชอบอะไรมากที่สุดโอเค
ค่ะ
ค่ะและสำหรับใครนะคะที่อยากจะมาร่วมกิจกรรมสนุกๆแบบพวกเราไปฟังกติกาจากใบตองเลยค่ะ
กติกาง่ายๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจมาร่วมสนุกกับทางรายการติดต่อมาได้เลยที่รายการขนมไทยอะไรเอ่ยไทย PBS 145 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงตลาดบางเขนเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือทางอีเมลขนมไทย @thaipbs.or.th และชมรายการย้อนหลังพร้อมติดตามความเคลื่อนไหวได้เลยนะครับที่ www.thaipbs.or.th/ขนมไทยและทาง Facebook ใหม่ของเราชื่อว่าขนมไทยไทย PBS ไว้คอยต้อนรับสมาชิกตัวน้อยคนเก่งด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องราวดีๆและกิจกรรมสนุกๆในแบบฉบับของขนมไทยอะไรเอ่ยได้ทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้นะคะพวกเราทั้ง6คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
กินต่อ
วาดเขียนกันใหญ่เลยแต่ละคนฝีมือมากเลย
ขนมไทยอะไรเอ่ย